สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้จะมาบอกทุกคนว่า มีอะไรนะคะทำไมถึงไม่ลงคลิปหลายวันเลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะ อยากจะบอกทุกคนว่า ตั้งแต่วันศุกร์ที่แล้วนะลูกไม่สบายนะคะ แล้วก็ทำไมเราต้องก้มเงยๆด้วยเนาะ <laughs> อาการหนัก อยากจะบอกว่าลูกสาวนะคะ ไม่สบายตั้งแต่วันศุกร์ที่แล้วนะ แล้วก็เพิ่งไปโรงเรียนวันนี้ค่ะ วันแรกแล้วก็คุณแม่ก็ต้องไปโรงเรียน แล้วก็คุณแม่ก็ลางานด้วยนะคะ ลางานจริงๆวันเสาร์อาทิตย์ได้หยุดนะคะ จริงๆวันจันทร์มีทำงานก็เลยลาค่ะวันอังคารก็มีทำงาน ลาวันพุธก็ลานะคะ ก็วันมีแค่วันพฤหัสที่เป็นวันหยุดของเราไม่ต้องลา แต่ว่าเราไม่ได้ไปทำงาน ก็วันนี้วันศุกร์ก็ต้องไปทำงานนะคะ อยากจะบอกทุกคนว่ามันเหนื่อยมากกับการที่แบบว่าเรามีลูกแล้วก็ไปทำงานนะคะ หลายคนถามนะคะ ถ้าพี่คะถ้าแบบว่าหนูจะไปอยู่ญี่ปุ่นนะคะ แล้วหนูจะทำงานยังไงไปสมัครงานยังไงนะคะ ไม่ยากเลย เพราะว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยหางานง่ายกว่าที่เมืองไทยนะ ด้วยที่ว่าเราสามารถทำงานกำหนดตัวเองได้ว่าเราอยากจะทำ3 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง 5 ชั่วโมง แต่ว่าแล้วแต่งานที่เราไปทำนะ ถ้าบางที่เขาก็จะแบบอยากให้เราทำสัก 7 ชั่วโมง 5 ชั่วโมง แต่สำหรับแม่บ้านหรือว่าครอบครัวที่แต่งงานแล้วนะคะ เราก็จะทำงานประมาณ 4 ชั่วโมง 5 ชั่วโมง แต่ว่า Arisa เนี่ยทำประมาณ 7 ชั่วโมงนะคะ 7ก็คือรวมๆเวลาไปนู่นนี่เราก็ต้องเตรียมตัวประมาณ 8-9 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าทำเงินที่ได้รับอะก็คือ 7 ชั่วโมง เพราะว่าเราไป 8 ก็จริง แต่มันจะมีเบรก 1 ชั่วโมง เขาก็จะไม่คิดเงินให้เรานะคะ เพราะว่าเราเป็นไบโตะหรือว่าเป็นพนักงานพาร์ทไทม์นั่นเองนะคะสำหรับใครที่อยากมาทำงาน ไม่มีคนรู้จักไม่มีคนแนะนำทำงาน แล้วก็ไม่รู้ว่าจะไปหางานที่ไหน ก็แนะนำก็คือไปกรมจัดหางานจะมีทั่วทุกอำเภอทุกที่นะคะ ทุกจังหวัดนะคะ เราไปฝากงาน เขาก็จะเอาเอกสารเรานะคะ อย่างเช่น copy passport เราเขาเรียกว่าอะไรวีซ่าหน้าวีซ่าแล้วก็เขาเรียกว่ามันจะมีบัตรค่ะที่เราอยู่ได้ในญี่ปุ่นอะนะคะเขาเรียกอะไรลืมนะคะ ลืมชื่อ แล้วทีเนี้ยก็จะมีอันนั้นนะคะจะขอเรานั้น แล้วก็ประกันของเรานะคะ แล้วก็รวมถึงที่อยู่ แล้วก็เราอยู่กับใครนะคะ มีลูกหรือเปล่านะคะ แล้วก็สามีเราทำงานไหม เขาก็จะถามเราหลายอย่าง เพราะว่ามันจะต้องเสียภาษีถ้าเรามีรายได้ที่เพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมอะไรเงี้ยจากสามีเราอย่างนี้นะคะ ก็คิดว่าถ้าใครอยากมีรายได้พิเศษอะโดยถ้าใครที่ไม่อยากทำออนไลน์ไม่อยากขายออนไลน์หรือทำอะไรอยากทำงานพิเศษ ก็งานเนี้ยแล้วแต่เพื่อนๆจะหาตามความสามารถแต่ส่วนมากอะไบโตะถ้าเราไม่รู้ภาษานะคะ ถ้าไม่รู้ภาษานะ ถ้ารู้ภาษาเนี่ยสามารถทำงานเซเว่นได้ แมคโดนัลล์นะคะแมคโดนัลล์ KFC อย่างเงี้ยค่ะทำไปสมัครได้เลยนะคะ ถ้าเราอยากทำถ้าบ้านเราอยู่ใกล้ๆ ยิ่งถ้าใครนะคะทำใบขับขี่มาจากเมืองไทย แล้วจะมาเปลี่ยนเป็น ถ้าต้องมีใบขับขี่จากเมืองไทยนะคะ ใช้ประมาณ 1 ปีเนาะแล้วหรือว่าครึ่งปีแล้วเราก็มาเปลี่ยนเป็นบัตรใบขับขี่เป็นญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ ซึ่งการทำใบขับขี่ญี่ปุ่นก็มันก็ไม่ได้ง่ายแล้วก็ไม่ได้ยากจริงๆนะคะ มันก็เหมือนบ้านเราแต่ว่ากฎวินัยของเขาค่อนข้างเข้มงวด แล้วก็ต้องระวังในการขับรถ แล้วก็จำกฎของเขาให้ได้แค่นั้นเองนะคะ แล้วก็ ที่เราไปสมัครงานเนี่ยเขาก็จะถามเรานะคะว่าเราเนี่ยมี ใบขับขี่ไหมเราสามารถขับรถได้หรือเปล่าแล้วบ้านเราอยู่ตรงไหนเขาจะถามนะคะว่าอยากจะทำงานนะคะ จากบ้านเนี่ยสักกี่กิโลดี หรือว่าใช้เวลาการเดินทางไปทำงานกี่กิโลทางกรมจัดหางานนะคะเขาก็จะ ถามเรานะคะ เพราะว่าตอนที่ Arisa มาอยู่ได้สัก2 ปีนะคะ ก็เลยเคยไปฝากนะคะ ฝากว่าไปสมัครงานที่กรมจัดหางานเคยไปทำไว้นะคะ แต่ว่า ข้อเสียก็คือเราต้องโทรไปตามเขานะคะ สมมติว่าเราไปฝากเรียบร้อย เขาไม่โทรมาตามเรานะจริงๆเราต้องคอยโทรไปหาเขานะคะว่า มีฉันชื่อนี้นะ เคยไปฝากหางานไว้ พอจะมีงานหรือยังหรือไม่ก็ไปที่ที่เราเคยไปถามนะคะ บ่อยๆเราก็จะได้งานไวมากขึ้น แต่ถ้าใครไม่เร่งรีบก็ฝากไว้ก็ทั้งปีก็ยังไม่โทรกลับมาเลยนะคะ จริงเขาก็ไม่ได้โทรกลับมาหา Arisa เหมือนกันนะ แล้วก็สมมุติว่าเราไปกรมจัดหาเขาจะโทร เขานะคะ จะมีบริษัทที่เคยฝากให้หาพนักงานให้น่ะ อย่างเช่น ถ้าญี่ปุ่นมันจะมีบ้านพักคนชรา แต่ส่วนมากถ้าเราไม่รู้ภาษา เขาไม่ค่อยรับ เพราะว่ามันต้องอ่านชื่อป้ายชื่อของคุณตาคุณยาย ส่วนมากคนชราหรือว่าคนแก่ที่เนี่ย ก็เป็นคันจิคาตาคานะเนี่ย ฮิรางานะคาตาคานะไม่ค่อยมีส่วนมากจะเป็นคันจินะคะ มันยากมาก เพราะฉะนั้นอ่ะถ้ารู้ภาษาเนี่ยก็จะได้เปรียบมาก ไม่ต้องไปทำงานอะไรลำบากนะคะ แต่ถ้าเราไม่รู้ภาษาเนี่ย ก็จะเป็น แม่บ้านไม่ใช่แม่บ้านตามบ้านเรือนนะไม่มีนะคะ แม่บ้านตามบ้านเรือนเนี่ยไม่ได้นะคะ มัน ไม่ถูกต้องนะคะทำไม่ได้ แต่ว่าถ้าเป็นแม่บ้านอย่างเช่นโรงพยาบาล ตามสถานที่สาธารณะ หรือว่าอานิจิโนอิกิหรือว่าสถานที่ร้านข้างนอกหรือว่าสาธารณะ แล้วก็โรงพยาบาล คลินิก หรือว่าในห้างในซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยค่ะเขาจะมีบริษัทแม่บ้านนะคะ ไปทำความสะอาด ซึ่งเราไม่ได้ไปอยู่ประจำนะคะ เขาจะกำหนดว่าคุณต้องอยู่ที่นี่กี่ชั่วโมง อยู่ตรงนี้กี่ชั่วโมง และไปที่ไหนบ้าง เพราะฉะนั้นมีรถมันสำคัญมาก เราต้องมีรถแล้วก็ต้องมีใบขับขี่มานะคะ ใครที่ก่อนที่จะมาอยู่ญี่ปุ่นนะคะ ก็ ขออนุญาตดูนาฬิกาแป๊บนึงเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปทำงานนะคะ ก็จะมีเวลาคุยอีก 5 นาทีนะคะ <laughs> นี่ใกล้จะไปทำงานเลยก็9 โมงจะครึ่งแล้วนะคะ จะออกไปประมาณ 35 นาทีนะคะ9โมง35 ก็จะต้องออกไป เพราะว่าถนนเป็นน้ำแข็งนะคะ ขับรถไวไม่ได้จริงๆ จากนี้ไปทำงานก็ประมาณ 15 นาที แต่ว่า ถนนเป็นน้ำแข็งนะคะ แล้วก็เขากำลังซ่อมสะพานนะคะ ก็เผื่อเวลาไป 20 นาทีอย่างนั้นเองนะคะ แล้วทีนี้ก็ ก่อนมาก็เพื่อนๆนะคะ ก่อนจะมาญี่ปุ่นหรือว่าอะไรก็ให้เตรียมทำใบขับขี่ให้เรียบร้อยนะคะ ศึกษาภาษาเบื้องต้นพื้นฐานไว้บ้างนะคะ เพราะว่ามันจำเป็นมากถ้าต้องมาอยู่ญี่ปุ่น ใครที่เป็นแม่บ้านญี่ปุ่นหรือว่ามีสามีญี่ปุ่นอยู่แล้ว คิดว่าเอออยู่เมืองไทยเราไม่ต้องเรียนหรอกไม่ต้องทำงานก็ได้อะไรเงี้ยค่ะแต่ถ้าพอเรามาอยู่ญี่ปุ่นอะ โดยที่ว่าญาติพี่น้องเขาบ้างเพื่อนเขาบ้างตัวเขาบ้างแล้วก็ภาระในญี่ปุ่นอะมันเยอะมาก มันไม่ได้เหมือนเมืองไทยแล้วก็ ของค่าใช้จ่ายเนี่ยมันแพงมากนะคะ เงินเดือนเท่าเดิมแต่ว่าของมันขึ้นทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นค่าไฟค่าน้ำค่ากินนะคะ ถ้ายิ่งถ้าเรามีลูกเนี่ยภาระเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เพราะว่าลูกเราเนี่ยจะต้องเป็นไปตามเกณฑ์ของโรงเรียนหรือว่ากำหนดต้องมีซื้อของต้องมีไปเที่ยวต้องนู่นนี่นั่นนะคะ เพราะฉะนั้นเดือนเดือนหนึ่งอ่ะเราจะต้องใช้เงินอย่างน้อยก็2 ถึง 3 แสนเยนนะคะ เยนเงินญี่ปุ่นนะคะ ถ้าเป็นอยู่กัน3คน3คนแม่ลูกเนี่ยทุกเดือนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่าบ้านค่าน้ำมันค่าทุกอย่างค่ะเกือบเกือบ300,000มันเยอะมาก เยอะจริงๆ ถ้าเงินไทยก็เกือบเกือบแสนเนาะแสนแสนกว่าไหมคะแสนกว่าไหม ไม่รู้ว่าแลกเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องแบบว่าถ้าเราทำงานได้มันก็ดีอย่างน้อยก็ เดือนหนึ่งอะถ้าสมมติว่าเราทำงานทุกวันวันละ5 ชั่วโมง แล้วหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะ เดือนหนึ่งเราก็ได้เกือบแสนญี่ปุ่นนะคะ ถ้าเราทำแค่5 ชั่วโมงนะ แล้วก็ อาทิตย์หนึ่งทำแค่4 วันหรือ3 วันนะคะ เราก็จะมีเงินพอเป็นค่าอาหารเราบ้าง ค่าน้ำค่าไฟหรือว่า เงินเก็บของตัวเอง หรือไม่ก็มีเงินของตัวเองนั่นแหละดีที่สุดนะคะ แล้วก็ถ้าเราจะใช้จ่ายอะไรเราก็จะได้ใช้เงินของตัวเองแบบส่งทั้งบ้านให้เพื่อนให้ของขวัญหรือว่ามีเงินไว้เป็นของตัวเอง เพราะว่า สามีนะคะ <laughs> เราก็ไม่รู้ว่ามันข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้น แม้แต่ตัวเราก็เช่นเราไม่รู้นะคะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เพราะฉะนั้น ถ้าเรา มีความรู้แล้วก็สามารถทำงานได้เล็กๆน้อยๆหรือว่าถ้าใครที่ไม่อยากไปทำงานก็ต้องมีบ้านแบบว่า พอมีที่ดินบ้างอะไรก็จะปลูกผักปลูกไม้ขายในเฟซบุ๊กให้กับแม่บ้านญี่ปุ่น หรือว่าคนไทยในญี่ปุ่นก็ได้ แล้วก็ถ้าใครอยากจะทำขนมอาหาร ก็แนะนำให้ไปขอใบในการทำค้าขายหรือว่าทำอาหารให้มันถูกต้องนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นของกินจริงๆอ่ะมันไม่ถูกต้อง เพราะถ้าเราไม่มีต้องมีห้องอาหารที่แยกจากบ้านของเรานะนี่คือกฎหมายที่นี่นะคะ ทุกคนก็ถามมาว่าทำไม Arisa ไม่ทำกับข้าวขายในออนไลน์ทำไมไม่ไป อะไรนะทำร้านอาหารนะเนี่ยเราต้องไปขอใบอนุญาตในการประกอบร้านอาหารหรือว่าของกินนะคะ ต้องมีใบนะคะ ต้องมีใบแบบถูกต้อง แล้วก็เราจะต้องเสียภาษีถ้าเราค้าขายนะคะ ถ้าเราได้เยอะเยอะเราต้องเสียภาษี เราจะหลีกเลี่ยงภาษีไม่ได้ แล้วก็เราจะมาทำอาหารในห้องครัวในบ้านของเราเนี่ยไม่ได้ ทำในบ้านแล้วก็ขายให้ลูกค้าไม่ได้นะคะ นี่คือกฎหมายของญี่ปุ่น จะต้องแยกห้องครัวที่ไม่ใช่ห้องที่เราใช้ทำกินทำใช้ประจำวัน ต้องแยกห้องครัวหรือว่าไปเช่าออฟฟิศหรือว่า ทำห้องครัวข้างบ้านต่างหากสำหรับค้าขายนะคะ เราก็ไปขอใบได้ทำได้นะคะ ถ้าเราจะทำแต่ว่าทำในห้องครัวที่เราทำกินทุกวัน แล้วก็ใส่กล่องแล้วก็ขายเนี่ยไม่ได้มันผิดกฎหมาย เพราะว่าจริงๆถ้าขายให้เพื่อนกันอ่ะมันก็จริง ๆ มันไม่เป็นไรให้กับคนไทยของเรา แต่ว่า อย่าลืมคิดนะคะว่าคนเราเนี่ยมีทั้งคนอิจฉา คนรัก คนเกลียด คนไม่ชอบ หรือว่าคนกลั่นแกล้งเรานะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ save ไว้ดีที่สุด เพราะว่ามันไม่คุ้มกับลูกกับสามีกับครอบครัวของเรา ถ้าวันหนึ่งที่เราจะต้องโดนปรับโดนจับหรือว่าโดนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ถ้าเราค้าขายเยอะเกินไป สมมุติว่าของฉันมันปังขึ้นมามีคนติดใจแล้วมันขายได้เยอะ เงินที่เราได้รับมาเราก็ต้องไปเสียภาษีนะคะ เพราะฉะนั้นก็มันเป็นอะไรที่ต้องศึกษาเรื่องกฎหมาย แล้วก็ให้อยู่แบบถูกต้องนะคะ แล้วก็ค้าขายแบบว่าที่มันถูกต้องนะคะ นั่นแหละ แล้วก็ถ้าเราจะมาอยู่มันก็ไม่ได้ยาก แล้วก็มันไม่ได้ง่ายที่เราจะอยู่ให้ได้ เพราะฉะนั้นมันแล้วแต่ปัจจัยแล้วก็ครอบครัวของแต่ละคนรวมถึงพื้นที่แล้วก็ เขาเรียกว่าต้นทุนของคนนั้นๆ ด้วยว่าจะทำอะไรอย่าง Arisa ก็เป็นคนธรรมดาสามีไม่ได้เป็นคนรวยหรือว่าอะไรนะคะ เราก็ยังต้องทำงานทำมาหากิน แล้วก็บ้านก็ต้องผ่อนนะคะยังไม่ได้ว่าร่ำรวย แต่ว่า เราก็ต้องช่วยกันดิ้นรนเพื่อหาเงินนะคะ แล้วก็ พูดว่าอะไรอะ ทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะ เราจะต้องเริ่มจากตัวเรานะคะ ไม่อายที่จะทำมาหากิน แล้วก็ ต้องทำงานบ้างถ้ามีโอกาสนะคะ มันอาจจะแบบว่า ตอนแรกก็กลัวมากกลัวแบบพอไม่รู้ภาษาไปทำงานเป็นยังไงโดนแกล้งหรือเปล่า มันก็โดนค่ะ โดนแกล้งบ้างโดนว่าด้วยที่ว่าเราวัฒนธรรมมันต่างกัน แล้วก็ความคิดมันไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นพนักงานไบโตะเนี่ยเรามีหน้าที่ก็คือทำตามคำสั่งของหัวหน้าที่สั่งเราเท่านั้นนะคะ เราจะแบบทำมากกว่านั้นไม่ได้ แล้วก็เพราะว่าคิดแล้วก็อนาคตมันไม่ก้าวไกลอะไรนะคะเราทำงานอย่างนั้นอะแล้วก็ทำไปตามที่เขาสั่งนะคะ ก็คือเหมือนว่าทำงานไปแลกกับเงินแค่นั้นแหละ มันไม่ได้เหมือนว่าเราเป็นพนักงานเงินเดือนทำงานเอาเป็นเอาตายเพื่อพัฒนา เลื่อนขั้นของการทำงานนะคะ มันไม่เหมือนแต่ว่า อยากจะให้ทุกคนว่าถ้าเราถึงแม้ว่าเราเป็นไบโตะเราก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ความรู้มาให้เยอะๆ เพื่อวันข้างหน้าเราอาจจะไปเป็นพนักงานประจำหรือว่าที่ที่เราเป็นไบโตะอยู่วันหนึ่งเขาอาจจะแบบว่าเห็นแววในการทำงานของเรา แล้วก็ รับเราเป็นพนักงานประจำทั้งๆที่เราเป็นต่างชาติก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ทำให้ดีที่สุดและทำให้เต็มที่และเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่จะมาแล้วคนที่อยู่ในนี้ ไม่ว่าจะเป็นตัวของ Arisa เองหรือสะใภ้ ญี่ปุ่นหรือว่าทุกคนที่อยู่ที่มานะคะ ก็ลองเริ่มต้นในการหางานแล้วก็ลองทำดูนะคะ เป็นประสบการณ์แต่ถ้าใครที่แบบว่าโอ้ไม่เอาหรอกสามีเลี้ยงได้ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ตามสบายก็โชคดีไปแล้วก็มีความสุขนะคะ แล้วก็ ถ้าเขาเลี้ยงเราก็เหมือนเราก็ยืมจมูกเขามาหายใจทุกวันทุกวันมันก็ไม่โล่งเท่าไหร่นะคะ เมื่อไหร่ที่เราเลี้ยงตัวเองได้แล้วก็หายใจด้วยตัวเอง แล้วก็ไม่ใช่ลูกไก่หรือลูกส้มในกำมือของเขา แล้วทำอะไรไปไหน เรายืนด้วยลำแข้งของตัวเอง แล้วก็เขาก็ไม่ดูถูกเรา รวมถึงญาติพี่น้องเขาก็ไม่ได้แบบดูถูกเราตอนความหมายมันต่างกันมาก ตอนที่ Arisa ไม่ทำงานกับตอนทำงานนะคะ ต่างกันมาก ตอนที่เราไม่ทำงานนะ เราก็จะโดนแบบกระแทกหูนะคะเหมือนแบบรอเขากินอะไรญาติ <laughs> ญาติเขากิน น้องเขากินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอเราหาได้นะทุกคนก็จะไม่กล้าแบบดูถูกเราเท่าไหร่ แล้วก็รวมถึงเขาก็เห็นการพัฒนาไม่ว่าจะเป็นภาษาการทำงานและการกินอยู่ของเราอ่ะมันดีขึ้น เราก็จะมีคนเบียดเบียนหรือดูถูกเราน้อยลงนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยว Arisa ไปทำงานแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวคลิปนะคะ คลิปประจำวันเนี่ยถ่ายไว้นานมาก จริงๆตั้งใจอยากจะเป็นคลิปหน้าหนาว แล้วก็จะเริ่มปลูกผักในเพาะผักในเดือนหน้า แล้วก็เป็นคลิปแบบว่าทำผักให้มันขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยถ่ายเก็บไว้ยังไม่ได้ลง อาจจะเป็นมาพูดคุยแล้วก็ทักทายเพื่อนๆแทนนะคะ เราอาจจะลงคลิปช็อตบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นก็ฝากเป็นกำลังใจแล้วรับชมคลิปจนจบนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข ขอตัวไปทำงานแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ